อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมพบกับผม TONG PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Aov Mode Carano Chess นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น combo สี่เมนสี่ support แล้วก็หนึ่ง Capheny นะครับ ก็ comp นี้ก็น่าจะขอมาได้สักประมาณสองอาทิตย์ได้มั้งประมาณนี้นะครับ ถือว่าขอมานานพอสมควรนะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีแต่ support ยาวๆเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่น comp ไหนให้ดูเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีแต่ support ทั้งนั้นเลย เราก็เล่นยากนะครับช่วงนี้ support เยอะจัด ถ้าเล่น support กับดวงตามันจะน่าเล่นนะครับผมบอกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมไม่ไม่ roll นะครับผมเพราะว่าผมเล่นลัมเบอร์นะมาซิลก็มาแล้ว เออลัมเบอร์มาอีกฮะ โอเคน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวผมลงลัมเบอร์สองตัวดีกว่า โอเค อืมเดี๋ยวขายแรสโอเคครับได้อยู่ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะลัมเบอร์สองตัว อือหือ สมุดเขียวถ้าไม่ใช่สมุดเขียวเรามีโอกาสชนะนะครับ บ้านเขาก็ไอเทมดีเกินนะของเราชิ้นแรกก็คาถาใบแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะครับผม อืมฟลอเรนติโน
The door to another dimension opens now.
มาเล่นฟลอเรนดีกว่านะ
Shall I compare thee to a summer's day?
วันนี้ก็อัดกลางวันนะครับผม ชิวๆไปนะก็ไม่ได้รีบเหมือนทุกวันนะครับ ก็วันนี้ก็ผมทำงานดึก โอ้โหแพ้อีกแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะ รอดหรือเปล่านะครับสำหรับคอมนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยลองไปแล้วหนึ่งสองถึงสองรอบคือมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ ตอนนั้นยิ่งคอมโบมัน มันยังไงอะ มันไม่ดีเลยสำหรับคอมนี้นะผมบอกเลยว่าไม่ดีไม่ work ไม่น่าเล่น จะบอกไว้ก่อนเลยมันไม่น่าเล่นนะครับ แต่มันถ้าถ้าถ้ามันน่าเล่นเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันน่าเล่นนะอันไหนที่แบบ คนดูขอเข้ามาแล้วมัน มันไม่ได้เก่งอะไรเลย อันนี้ผมจะบอกว่าไม่ไม่ไม่ควรเล่นนะครับมันก็สู้ยากกันแหละ แทบจะสู้ไม่ได้เลยนะ รอบนี้ก็น่าจะแพ้นะครับ เออแพ้ไปดีเนี่ย โอเคคิวเล คิวเลนทำหน้าที่ดีนะครับ มาซิลผมสองดาวแล้วนะ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเล่นซิลหรือลัมเบอร์ดี เพราะว่าถ้าผม เล่นเผ่านี้ผมจะ ต้องเอา ดีแลกลงนะ ทั้งสามตัวเลย Magister's ลงทุกตัวนะครับ แล้วก็ ผมอาจจะเอาลิเลียนาเป็นตัวที่สามนะเพราะว่ามันจะได้สาม mage นะครับ นี่เป็นตัวสุดท้ายเด็ไม่ใช่ตัวที่สาม ก็ตัวที่สามตัวที่สามของ mage นั่นแหละเอาง่ายๆลิเลียนามันก็จะได้ battle mage ด้วยนะครับ อันนี้ก็ จะช่วยลิเลียเก่งขึ้นหรือดีแลกเก่งขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะก็มันบวกพลังงานแค่นิดเดียวเอง ก็ไม่เยอะนะครับ มาลัมเบอร์สามดาวอ่ะ อืมผมต้องเล่นลัมเบอร์แล้วนะครับ
Do you need a friend?
อืมผมเพิ่งซิลนั่นแหละ อืม ซิล ไม่ไหวหรอกครับ ถูกแล้ว ที่ผมย้ายมาไฮฮายาเตะนะ โอเค ก็น่าจะเป็นฮายาเตะนะที่แบก แต่ก็อยากให้ซิลเหมือนกันนะครับเพราะว่าซิลมันมี Element ไงมันจะถึกนะครับ โอ้โหบอกเลยถ้าผมให้ซิลคือ god อะ เนี่ยป่านนี้ซิลได้ skill ฮายาเตะฝั่งนั้นตายแล้วนะครับ โอ้โห ไหวเด้เออ มาสมุดเขียว สมุดเขียวให้ฮายาเตะนะเดี๋ยวเอา โอฟให้ เนี่ยอืม ซิลนี่แหละ เฮ้ย เทลมาว่ะทุกคน อ่า เดี๋ยวใช้เทลแบกไปเลย แบบนี้ผมใช้เทลแบกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ประมาณนี้ ถ้าเป็นต้นเกมมันจะเก่งมากนะครับ คอมนี้ โอเค สมุดเขียวด้วย ไอเทมดีนะครับผม ไม่ได้แย่เลย ดีมากๆ ดูนะ ดูซิลนะ skill ทีลูก นั่นแหละ สวย โอเคครับ ได้อยู่ แต่กลางวันร้อนนะ อัดคลิปกลางวันเนี่ย ร้อนนะครับผม เฮ้ย เอาว่ะ อืม ฮายาเตะลงดีไหมครับ มา ผมบอกเลยนะครับ ถ้าไม่มีตัวแบกช่วงต้นเกม โอกาสติด top สี่ น้อยมากมาก สำหรับ comp นี้นะ สำหรับที่เราเลือกเล่น Capheny เน้นถึก มันถามว่าโดนตัดเลือดมันก็ไม่ได้ถืออะไรขนาดนั้นนะครับ ที่คนดูขอเข้ามาเนาะ ชิบหาย โอ้โห รอบนี้ไม่น่าไหวว่ะทุกคน เฮ้ย ไหวดิ ทันไปลูก เออ สวย โดน ซิลก็ได้ skill โอ้โห บีดมัน ถ้าเล่นแบบเก็บแต้มธรรมดาเล่นบีดได้เลยเนี่ย บีดมาเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าผมแนะนำวิธีไต่แรงง่ายๆเลยครับ ตัวไหนมาเล่น แค่นั้นแหละ ง่ายๆ ชิวๆครับ บอกเลย ไอเทมดีก็ ชนะบอกแค่นั้นแหละครับ ถ้าตัวไหนมาเราก็เล่นอย่างเงี้ย เนี่ยเหมือนผม มา เหมือนผมอะ เหมือนผมเจอเทล ผมก็เล่นเทลไปก่อน ถามว่าถ้าเทลสองดาวปั๊บ เออ เราค่อยคิดคอมอื่นไว้เล่นก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ มันอยู่ที่ความชอบ หรือตั้งใจจงใจจะมาเล่น combo นั้นๆก็อันนี้ก็ได้ แต่ถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งแหละ เพราะว่าเราเลือก comp มาแล้ว แต่มันจะบังคับตัวเองให้เล่นแต่ comp นั้นมันก็น่าเบื่อเกินไปนะครับ เราเล่นแบบ ต้นสดอย่างเดียวเลย เฮ้ย ตัวนี้ออกตัวนี้ออกก็เล่น เล่นอย่างเดียวนะครับ แบบนั้นมันจะมีโอกาสติด top เยอะกว่า มา turn ที่สิบแล้ว โอ้โห ล็อกชิล ได้อยู่นะ ถือว่าต้นเกมเราไม่เลวเลยนะครับ มารอบหน้าขึ้นเจ็ดละ สามเมตรดีกว่า ลงอลิสไปก็ไม่มีอะไรนะครับผม มา โอ้โห มาดิ แรงเบเกอร์แล้วไงครับ เฮ้ย ชิบหายละ เกาะสะท้อนทั้งนั้นเลย เอาดิ ซิลมันเอาเรื่อง ผมบอกแล้ว อ่า มาครับ บอกเลยลงมา ล่วงลงมา โอ้ ตัดเลือด คือไอเทมดีมาก ผมบอกเลยว่าไอเทมดีจัดครับ ถ้า comp นี้เล่นไม่ได้จริงๆ ก็น่าจะเป็นที่ combo แล้วนะครับ เฮ้ย มา สี่เมนแล้ว เฮ้ย คาเฟ่มาด้วย อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค คาเฟ่เหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ หืม ซิลทำงานดีจัดเลย ล้วงยาวเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ก็สี่เมนสองเอลไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราเล่นสี่ support สี่ Element มันถามว่าไม่มีตัวแบกเลย ก็ใช่นะครับ ไม่มีตัวแบกเลย damage ไม่รู้จะเอามาจากใครอะ เอาง่ายๆนะ เนี่ย item คือดีจัดเลย มาคาเฟ่ต้องมาแล้ว มา เดี๋ยวผมจะลองคาเฟ่ดูนะครับ ว่าจะไหวไหม เอาโอฟให้ก็ได้ เพราะว่า skill ทีเดียวก็พอละ ถ้า skill สวยก็น่าจะชนะได้ แต่ถ้าไม่สวยก็งานงอกครับ ไป ลุย โอ้โห เทล เย้ชิบหาย โดน stun เรียบร้อย แตกเพราะเทล stun โอ้ โดนตันหมดเลย ชิบหายแล้ว เขาเหลือเยอะจังอะ เรียบร้อยครับ สิบสอง อะไรครับเนี่ย ไม่น่าเล่นเลย แต่ก็น่าจะสู้ยากอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขาเล่นบีดไง ถึงแม้เราจะเล่นดีเราไม่มีตัวแบกมันก็เท่าเดิม มา ลองอีกรอบ โอ๊บเนี่ย จะรอดไหม โอ้โห ยิงแต่ละที อย่างนี้ก็แพ้ไปดิ โอ้ ชิบหาย ไม่น่าเลยครับ บอกเลยว่าคาเฟ่ไม่ work ดูดิ อุตส่าห์ให้โอ๊บนะ ถ้าให้สมุดเขียวยิ่งหนักเลย เอ้ย แต่สมุดเขียวมันจะได้ skill หลายรอบนี่หว่า อืม เดี๋ยวต้องหาสองดาวดีกว่าครับ เฮ้ย ม้ามาว่ะ
Light is fleeting. Victory means truth.
Do you need a friend?
I will see my destiny to the end.
Dimension opens now.
มาต้องพึ่งคาเฟ่แล้ว ให้ล้างไปเลย เทลผมก็ไม่น่าจะเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้น combo ที่คนดูขอเข้ามาแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวเอา rank breaker นะ อืม ผมจะเล่นม้าหรือลิเลียดีครับ เฮ้ย ดีแลกมาเร็วว่ะ ชิบหายมาเร็วก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องเซลฟีล่ามา ถึงจะขึ้นสี่ support ได้ <coughs>
<coughs>
มาผมว่าคาเฟ่น่าจะ โอเค น่าจะรอดมั้ง ลองดูครับตอนนี้เราพึ่งคาเฟ่สุดๆแล้ว ยิงสวยมีชัยไปกว่าครึ่ง เออ ยิงไปทางทิวทางอะไรก็ได้ เชี่ยแล้วม้า ไม่ยิงทางม้าละลูกเอ้ย ชิบหายรอดปะวะเนี่ย เรียบร้อยครับไม่รอดจ้า เฮ้ย ยากจังวะทุกคน คอมนี้ เยส ไอเทมอย่างนี้ยังไงดีเนี่ย สมุดเขียว หินเดว่ะ เอ่อมาขอดูก่อนแล้วกันครับ ตัดสินใจยากจัดเลย อืม คาเฟ่มันก็ไม่ไหวว่ะทุกคน ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ผมไม่น่าเล่นคาเฟ่เลยถ้าผมเล่นปกติเล่นเทลมาเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามีโอกาสติด top ง่ายๆเลยนะ แต่รอบนี้ยิงดีว่ะ ฮะถือว่ารอบนี้ให้อภัย โอเคถือว่ารอบนี้คาเฟ่ รอดครับให้อภัย เฮ้ยรอบนี้ชนะได้ สวย เออมันต้องยิงอย่างนี้ดิ ยิงเหมือนเหมือนรอบอื่นไม่เอามา อืมอืมมาสามเดก่อนแล้วกันนะครับมาหินเด ต้องพึ่งหินเดว่ะ คาถาใบออกไป นี่ อืมแอสเซนกา เอ้ยคาเฟ่สองสวย โอ้เทลก็มาดูดิถ้าผมเล่นเทลธรรมดามันขึ้นสองดาวแล้วนะ มาตอนนี้ก็ สี่ Element แล้วก็สาม Demon นะครับ อืมโบเคนอีกแรงเบเกอร์อีกแล้วมาดิ หินดีนะหินดีนะ เอาดี เรียบร้อย โหยี่สิบห้าบ้านนี้ <laughs> เอาว่ะ เนี่ย คอมโบน่าเล่นมันต้องคอมโบนี้ทุกคน สาม เดย์ แล้วก็ Element นะครับ อีกอันนึงก็เล่นเป็นสองตาก็ได้นะ ก็ได้สามเมตรด้วย เล่นโอเมนกับ อ่า เพต้า ผมบอกเลย ก๊อตเหมือนกัน ขอแค่มีแรงเบเกอร์ ก๊อตหมดอะ โหยิงซ้ายนะ โห คาเฟ่เอ้ย หนักใจแท้ นะ ดู จะรอดบอ จะรอดบอรอด ทำไมไม่ยิงเทนลูกเอ้ย โดนสับตายเลยนะ กูว่าแล้วไง แพ้ปะนี่ เรียบร้อย อันนี้ก็คาเฟ่อีกแล้วครับ มีตัวเดียวเลย ยิงดีก็คือชนะ ถ้ายิงไม่ดีก็แพ้ อืม เซลฟิล่าไปไหนวะเนี่ย ก็ตอนนี้ถ้าเซลฟิล่ามาแล้วก็ทำ ทำอะไรอะ ทำเป็น support เสร็จปั๊บ อืม โอ้โห ต้องได้ถอดม้ามันทำสามเดย์ไม่ได้นะครับ ถ้าขึ้น support ด้วย เพราะว่าเราเล่น Capheny ไง key หลักก็คือคาเฟ่เลยเขาที่คนดูคอมเมนต์มา ก็ต้องคาเฟ่ให้เขาแล้วแหละครับ อืม มา ตายเกิด มาก็ได้วะ งั้นผม พึ่งสามเดย์นี่แหละ ขึ้นสี่ ท็อปสี่ไปก่อน แล้วจะมีโอกาสขึ้นได้ ฮะ ซิลจะขายดีไหม ขายดีกว่า ไม่เล่นซิลนะครับ เอาดีแลกลงแล้ว โอ้ดีแลกมาอีกแล้วอะ ล็อกสิ ยังไม่แตกสักบ้าน สุดยอด โอ้โห ถ้ายิงดึงยอนนะ ยิงซ้ายนะ ยิงซ้ายนะ เออ มันต้องยิงอย่างนี้ เออ แต่มาหลอดโดดไม่หยุดว่ะ ชิบหายแล้ว ยิง เออ ชิบหาย เออ ดีนะยังมีม้าช่วย โอ้ ตัดเลือดมาอีกว่ะทุกคน อีกสักอันมันจะเป็นอะไรปะ มา เพราะว่าถ้าพึ่งอันเดียวเดี๋ยวเผื่อคาเฟ่ตายโอ้โหชิบหายเลยไม่มีตัดเลือด อืมเซลฟิล่าก็ไม่มานะครับ ผมจะเอาโอ๊บออกจากช้างดีไหม แต่ช้างมันช่วยล้างนะครับ ผมเลยเอาโอ๊บยัดไปเลย จะได้ล้างเลยเปิดมาก็ล้างเลย
Pervades everything.
มาไม่เป็นไรเอาไว้ที่ช้างแหละครับ ยิงไปสวยๆได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ เออยิงซ้ายยิงขวาบ้างดิ เออต้องงี้แหละต้องงี้แหละ ตูม สวย คือ เลือดแต่ละบ้านเท่ากันแบบสูสีกันมาก สูสีมากๆเลย ชิบหายเซฟิล่าไม่ออกจริงว่ะทุกคน ตอนนี้เหลือหกบ้านแล้วนะ ต้องการแค่สองบ้านให้แตกก่อน และเซฟิล่าก็ไม่มาไม่รู้จะทำสี่ support ได้หรือเปล่า โอ้สาม day แล้วด้วยหกบีดสาม day ก็มี โห support ชิบหาย เอาดิ ยิงซ้าย โอ้โห ไม่ได้อยู่ดีครับทุกคน เฮ้ยม้า ม้า โดด สวย ตี เคียวตายแล้วเคียวตายแล้ว อีกทีนึง โอ้โห แพ้เฉย เฮ้ยคนละทีมมึงก็ตีช้าจังเนาะม้าเอ้ย มีใครแตกไหมหกบ้านเนี้ย หูเหลือสิบยังไม่แตกอีกเหรอ เซฟิล่า โอ้มามาอีก ขายช้างไปไม่ต้องเล่นนะ ยากละ คอมโบจะครบปะวะเนี่ยชิบหายแล้วเจอบ้านอย่างนี้ ปาดซ้ายเออสวยโดนเทนรอบนี้เว้ย สวยเทนแตก ม้าตายโอ้บอกเลยบ้านนี้แตกครับ แจม สิบเจ็ดนี่แตกปะวะ แตกดิเออ แตกเว้ย ผมว่าแตกว่ะ คาเฟ่สี่สี่ห้าแตกครับสิบเจ็ดไม่น่าพอ อลิสแตกว่ะ แต่เซลฟิล่าไม่เจอ ทำไงดีเนี่ย อย่างลาบเลย โอ้ คาเฟ่มาอีก เจริญแล้ว อืม คอมโบจะไม่ครบเอานะเนี่ย ติด top สี่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองลง เดี๋ยวจะรีบหาให้ได้ อ่า เซฟิล่านะครับ แล้วก็จะลองลงให้ดูว่ามันเก่งไหม มันจะรอดหรือเปล่า ถ้ารอดก็มีโอกาสไม่แตกสี่อ่ะ เอาง่ายๆคือรอดนะครับ แต่ถ้าแตกสี่คือไม่รอดนะ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือสี่บ้านละ แต่ก็อาจจะสู้บีดไม่ได้นั่นแหละ มีบีดด้วย บีดสามเดย์ เดี๋ยวผมต้องถอด ต้องถอดม้า ถอดวีล่าออกนะครับ สามเดย์ก็จะหายไป เดี๋ยวเอาหินเดย์ให้คาเฟ่ไว้ก่อน หรือจะเอาคาถาใบดี เซฟิล่าเอ้ย เออ มาละ โอเคครับ โอเค สวย มา อะไรวะเนี่ย เออ เดี๋ยวเอา มา สมุดเขียว ไอ้ผิดอันผิดอัน เดี๋ยวเดี๋ยว สมุดเขียวให้ตัว นี้ โอเคครับ อันนี้ใครวะ อลิสก็ได้ ไป เอาไป ยัดให้หมดอะ มา ยิง สวย ชิบหายมาหลอดโดดทีหายกันหมด อะไรวะ ไม่รอดครับ บอกเลย เขามีอะไรนะ เขาน่าจะเล่นสี่ดวงตาสามเดเมกอแล้วก็สามเดป่ะ น่าจะใช่นะครับ ไม่รอด ไม่รอด เดี๋ยวต้องลองรอบหน้าว่าจะรอดหรือเปล่า โอ้เขาก็มีหินเดเหมือนกันแฮะ มาซับฟ้า ช้างผม อืม เอาของให้ดีแลกหรืออลิสดีเนี่ย มาผม ก็ไม่ค่อยชอบอลิสเท่าไหร่ครับ มาเดี๋ยว เอาให้ดีแลกดีกว่า เฮ้ย จะสามว่ะ ปั่นสิครับ คอมโบครบแล้ว โอ้โหลิเลียก็มา ไม่เป็นไร หาก่อน คาเฟ่ โอ้ ไม่เจอชิบหายแล้ว ดีแลก ดีแลก มา ผมชอบดีแลกมากกว่านะ โอเค ชิบหาย โหยิงดีอยู่นะ แต่ดีแลกฝั่งนู้นเขายิงดีกว่า อุตส่าห์เขาก็ดาวเดียวนะดีแลกฝั่งเขายิงแรงนะโอ้เรียบร้อย ถ้าผมชนะเขาได้คือผม ได้ที่สามนี่ไง โอเคก็สำหรับคอมโบนี้ก็ดูง่ายๆนะครับว่ามัน เล่นไม่ได้ ไม่รอดบอกเลยถ้าเล่นช่วงต้นเกมยิ่งแตกแปดแนะนำว่าแตกแปดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครเล่นแตกแปดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือผมใช้ Element แล้วก็สาม Demon เนาะ แบกมาช่วงต้นเกมนะครับ ถึง เหลือแค่สี่บ้านอ่ะผมก็เลยลองมา ทำคอมโบที่เพื่อนขอมาให้ได้ ก็ดีนะครับที่เจอเซฟิล่าเนาะถ้าไม่เจอก็คอมโบนี้ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็มาลองในช่วงท้ายเกมมันสู้ใครไม่ได้เลย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้าผมจะทำคอมโบอะไรก็ฝากติดตามผมไปด้วยนะครับ หรือคนดูมีคอมโบแนะนำก็แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ